สวัสดีค่ะทุกคน วันนั้นพูดถึงลิปนิสนะคะ ลิปสักปากค่ะ นี่ตาทาตั้งแต่เมื่อคืนนะ เมื่อเช้า แล้วก็มาส่งลูกที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะทาอีกรอบหนึ่ง จะมีความเป็นลิปที่ทำให้ปากไม่แห้งนะคะ เนี่ยทุกคน ตักใช้หมดไปหนึ่งหลอดแล้วนะ ดูนี่ คือทาแล้วแบบเหมือนเราได้ ทั้งเหมือนไปสักปากและ เหมือนเราได้ไปเติมฟิลเลอร์ที่ปากด้วยอ่ะ มันมีความแบบอิ่มฟู แล้วก็แมสไม่ติดด้วย ติดแมสน้อยมาก เดี๋ยวให้ดู เมื่อเช้าแปรงฟันนะคะ เมื่อคืนทายังติดอยู่เลยอะดูนะ เห็นไหม ไม่ติดแมส แต่มันมีความฉ่ำวาว เหมือนแบบ เหมือนมันจะติดแมส แต่มันไม่ติด แล้วก็มีความชุ่มชื้นจริงๆ คือทาได้ตลอดเลยค่ะ จะแนะนำร้านที่ไปซื้อนะคะ ซื้อแบบร้านที่เราไม่ถูกหลอกนะคะ ว่าเป็นของปลอมนะคะ ก็จะจะแอดไว้ข้างล่างให้นะคะ ว่าซื้อที่ไหน แล้วเราก็จะได้ของแท้ๆ มาทาที่ปากสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ อืม แค่นี้ก็รู้สึกแล้วว่าแบบเหมือนแต่งหน้าเลยอะ ทั้งๆที่ไม่ได้แต่ง ก็